สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลวันนี้ก็จะพาดูต้นทุเรียนนายช่างใหญ่นะคะกับคุณนายผักสวนผัก มีแตงกวาด้วยนะคะ เอฟ ซี รู้มีมะเขือเปราะด้วยนะคะจันนี้จะพา รั้วกินได้นะคะรั้วกินได้เป็นรั้วบ้านก็กินได้เพราะว่ามันมีสวนผักอยู่ในรั้วตัวของมันเองนะคะแล้วก็จะพาไปดูครัวคุณนายด้วยนะคะ ตื่นมาก็เก็บพริกมะเขือ ไปทำกับข้าวได้เลยนะคะมะเขือก็มีหลายต้นเลยนะคะ มีกะเพรานะคะนี่ผักสวนครัวของคุณนายนะคะ อุ้ยมีอันนี้ด้วยนะคะ มีแตงด้วยนะคะนี่แตงแตงเล็กๆอ่ะ นี่ ผักอะไรนะใบบัวบกก็มีนะคะ เอฟ ซี ใบบัวบกเยอะมากนะคะใครช้ำในก็เก็บไปทานได้นะคะใบบัวบกต้นมะเขือเทศแล้วก็ต้นทุเรียนนะคะ มะเขือเทศแล้วก็ทุเรียนแล้วก็มีแตง แตงไทยนะ อู้พริก มะละกอนะคะ มะละกอมะเขือเทศนะคะแล้วก็ผักชีฝรั่งอู้ผักชีฝรั่งเยอะมากเลย เพิ่งเห็นผักชีฝรั่งอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ ว้าวผักชีฝรั่งอยู่ตรงนี้เองนะคะนี่โอ้โหใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไปใส่ต้มยำได้เลยนะคะใส่ลาบใส่ก้อยใส่อะไรได้ทุกอย่างนะคะ ผักสวนครัวมีตะไคร้กอใหญ่ๆมีข่าด้วยนะคะมีมะม่วง มีกล้วยหอมทองนะคะของนายช่างใหญ่นะนี่ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เอฟ ซี กล้วยหอมทองนะคะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่จริงๆนะคะ มีกะเพราเด็ดเท่าไหร่ยิ่งเด็ดยิ่งสวยนะวะใบกะเพราอ่ะ เอาหมวกก่อน เอฟ ซี มันร้อนยายเลยมาหมวก มันร้อนมาก ไป จะพาไปดูครัวคุณนาย อันนี้ก็คือห้องนอน น้องโอมนะคะ ยังไม่ตั้งเสาเลยนะคะ แล้วมีครัวด้วยนะคะครัวใหม่นะคะ วันนี้นายช่างไม่อยู่นะคะ นู่นเสือพาไปถ่ายอะไรนะคะ เอฟ ซี นู่น เสือพาไปแอบทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ อ๋อเสือท้าไปถ่ายคลิปอยู่ ยายจะพามาดู ที่ทำเมื่อวานเนี่ยจะเสร็จแล้วนะคะนี่ ใส่หน้าต่างแล้วนะคะ อ้าว เสือพาไป มาทำอะไรตรงนี้ ฮะ มาช้อปปิ้งได้อะไรมั่ง โอ้ได้เยอะจังเลยเอาไปหมั่นไผ่นอยี่สิบตลับ นู่นเดินไปแล้วพี่น้องเอ้ย จะพามาดูครัวคุณนายนะคะ คุณนายสวนผัก ครัว เป็นแบบนี้ สวยไหมท่านผู้ชมนี่ครัวอ้าวจ่าเอ็มมาตั้งแต่เมื่อไหร่สวัสดีจ้า จ่าเอ็มก็มานะคะ เอฟ ซี กินข้าวแล้วบ่ นี่นะคะ หน้าต่างเสร็จแล้วนะคะ เผลอแป๊บเดียว <laughs> ยายไปนั่งทานข้าวหวานแป๊บเดียวกลับมาเสร็จแล้ว โอ้ สวยแล้วนะคะ เอฟ ซี อืม อันนี้ช่องช่องมีมุ้งลวดนะคะ ครัว ฟาดหน้าต่าง เดี๋ยวยาย หน้าต่างขอบหน้าต่างเกือบเท่าหัวยายสมร ทำห้องนอนก็ได้แล้วถ้าไม่ทำเป็นครัวนะพูดถึง ทำเป็นห้องนอนได้เลยนะ เพ้อแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะคะ อันนั้นก็คือจะเป็นอ่า ห้องนอนของน้องโอมนะคะ อุ้ยให้ดูผัก ดอกแคงามงามอยากมีปลานึ่งใส่จังเลย ตำแจ่วโอ้แซ่บหลายเด้อพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ทำต่อวันนี้หยุดหนึ่งวันนะคะ อันนี้ก็โต๊ะกินข้าวคนมาวางไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ดูแล้วก็สวยงามเลยนะคะ แบบ เอ่อทำกับข้าวข้างในเสร็จใช่ไหมก็มานั่งทานข้าวตรงนี้ได้เลยนะคะ สวยงามมาก นี่นะคะ โต๊ะนั่งทานข้าว โอ้สุดยอดเลยนะคะเอาโต๊ะมาไว้ตรงนี้กว้างดีนะคะ นั่งได้หลายคนด้วย อุ้ยดอกกุหลาบทำไมใหญ่จังเลย ดอกกุหลาบดอกนี้ทำไมใหญ่จังอะ มีฟักทองด้วยนะคะ มีว่านอะไรนั่นน่ะนะ มีต้นตะขบ ฟักทองออกลูกหลายลูกแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ ดูฟักทองนะคะออกลูกแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะนี่ นี่ไม่นานเกินรอ ลูกใหญ่ด้วยนะคะนี่ ออกดอก มีหลายหลาย หลายลูกเลยนะคะ นู่นข้างหลังก็กำลังออกมาอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ฟักทองค่ะฟักทองฟักทองนะคะ ได้กินนะลูกมันโตแล้ว บ้านคุณนายสวนผัก มีนกน้อยเรียกทรัพย์ออกเต็มเลยนะคะ เป็นคู่ๆแล้วนะคะนี่ คนมีบุญวาสนา นกน้อยเรียกทรัพย์ก็จะออกลูกเป็นแบบนี้นะคะ หน้าบ้าน หลังบ้านตรงสวนครัวนะคะนี่ นกน้อยเรียกทรัพย์นะคะ ออกเป็นคู่ๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ อะไรอีกเนาะ โอ้ตรงนี้กว้างจังเลย สร้างบ้านราคาหลายล้านได้เลยนะคะนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูผัก แปลงผักนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวยายจะพาออกไปนะคะ สุดยอดครัว ครัวคุณนายสวนผัก ครัวป้าแตนนะคะ เมื่อวานนายช่างก็ทำอยู่ตรงนี้กับเสือพาไปนะคะ ก็มีบ่าวมืดแอนแฟมิลี่ปุ๊ด้วยนะคะเมื่อวาน แต่ยายไม่ได้ยกนะเมื่อวาน บอกลุงเลยว่ายายไม่ยก บอกยกไม่ไหวแล้ว ก็เลยบอกนายช่างไม่ทำเด้อวันนี้ ขอถ่ายคลิปอย่างเดียว ถ่ายได้คลิปเดียวก็ไปนั่งเป็น สี่ห้าชั่วโมงกว่าจะได้มาอีกคลิปหนึ่งเขาก็ทำเสร็จถึงนี่ <laughs> ถ่ายตั้งแต่คลิปแรกอยู่ตรงนู้นนะคะ เอฟ ซี คลิปสองเอามาถึงนี่ เอาพอคลิปสามมาถึงนี่เลยนะคะนี่ จนเสร็จพอดีสามคลิป ตก ตรงนี้สามคลิปก็คือค่ำแล้วนะคะ เพราะว่านานๆยายจะเดินมาทีหนึ่ง สองสามชั่วโมงก็ไม่มา กินข้าวเสร็จแล้วมันก็ง่วงนอน